อ่าวันนี้มาที่บ้านสองพี่น้อง หมู่ที่เท่าไหร่นะสองพี่น้อง
หมู่เจ็ด
หมู่ที่เจ็ดตำบลโนนตูมอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา มาอีกบ้านหนึ่งหลัง เพื่อมามอบเออสิ่งของให้ผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งวันนี้เอ่อโดยการนำของหลวงพ่อพระครูจันทปทุมาภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอชุมพวง แล้วก็คณะญาติโยมมา ซึ่งมาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงมามอบสิ่งของให้ แล้วก็มีปัจจัยให้กับผู้ป่วยด้วย ซึ่งออกพื้นที่ ซึ่งหลวงพ่อก็ดูแลในเขตอำเภอชุมพวงอำเภอใกล้เคียง แล้วก็พระอาจารย์ก็ดูแลในเขตอำเภอชุมพวงอำเภออาพิมายอำเภอนนแดงอำเภอประทายใกล้เคียงแถวแถวๆเขตนี้ลำไปมาศนะไปหลายที่อ่าตอนนี้เราก็อ่าตอนนี้โยมกำลังขนอ่าเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่มาตอนนี้ผู้ป่วยอยู่ทางนี้นี่ผู้ป่วยนิมนต์ครับหลวงพ่อนี่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอชุมพวงนะตอนนี้ดูผู้ป่วย ผู้ป่วยอยู่ข้างในเนาะ
ค่ะอยู่ข้างในค่ะ
อันนี้เอ่อผู้ป่วยอยู่
อันนี้ภรรยา
อ่าภรรยา
อยู่สองคนตายาย
แต่ตอนนี้ อืมอืม
โอ้
อืมผู้ป่วยอยู่นี่เนาะอืม
มันจะตึกจังนี่มันก็ลุกไม่ได้เลย
มาทางนี้ ผู้ป่วยนี้ลูกผู้ป่วยอยู่ นี่ก็คือผู้ป่วยอยู่ติดอยู่ทางฝั่งนี้เลยเนาะ
ค่ะ
อยู่ติดห้องน้ำเลยใกล้ๆห้องน้ำเนาะ
ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ มีแต่เช็ดตัวให้มันยกไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ เพราะดิฉันก็แก่แล้ว
อืม อืมอืม
บางทีก็มีบริบาลมาดูตอนนี้บริบาลเขาเขายังไม่ได้ทำงานเลยค่ะ
อืม อืม
ทีนี้จะอายุเท่าไหร่
อายุหกสิบเจ็ด
อันนี้ อันนี้ชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่อสมหมายค่ะ
โอ้ชื่อสมหมายเนาะ
ค่ะ
อันนี้เอ่อพ่อสมหมายเนี่ยอายุเท่าไหร่
อายุหกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ดปี
เออนามสกุลอะไร
สมอแข็งค่ะ
สมอ
สมอแข็ง
สมอแข็ง
ค่ะ
หกสิบเจ็ดปีเนาะ
ค่ะ
อืมป่วยนี่กี่ปีแล้วป่วยเนี่ย
ป่วยตั้งก็ปีห้าห้าเก้าค่ะ
โอ้หกปี
รักษาที่กรุงเทพเพิ่งจะกลับมาบ้านสองปีนี้แหละ
หกปี อืม ป่วยมาหกปีแล้วเนาะ
ก็รักษาอยู่กรุงเทพ
เขาเขาบอกว่าเป็นอะไร
อืม
เป็นสมองฝ่อเป็นความดันโลหิตสูงแล้วก็ อะไรกล้ามเนื้ออ่อนแรง คนไข้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทีนี้หมอเขาก็ดูแลให้อยู่
อืม
ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปหาหมออีกเพราะว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะ
อ่า อืม
ก็มียากินแก้ความดันอยู่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม ก็อยู่สองคนนี่แหละ
ก็อยู่สองสองตายายเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกลูกสาว ลูกสาวลูกชายไปทำทำงานทำงานเนาะ
ค่ะเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ่า โอเคอ่ะ
กี่เดือนเขามาเยี่ยมครั้งหนึ่ง
ก็ เขาไปแปดเดือนแล้วค่ะเก้าเดือนแล้ว
อืม เดือนเก้าเดือนเนาะโอเค
เขาก็ ลูกชายก็เขาก็มาเยี่ยมเลยหรอกหลายปีแล้วไม่อยู่
เอาเดี๋ยวเอาหลวงพ่อมานั่งมานั่งตรงนี้หน่อยอ่ะหลวงพ่อจะได้นั่งจะได้ไอ้นั่นนั่งใกล้ๆกับคนผู้ป่วย
อ่ะ
อืม
ไม่ต้องนั่งนะนั่งกันนั่งได้
ไม่ต้องนั่งแล้วเออหลวงพ่อไม่นั่งอ่ะ
อ่ะ
เอาเอาเอา
ไม่ได้เอาจะมอบ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเองไปมอบให้ภรรยาก็ได้ภรรยาแต่ตอนนี้ก็ถ่ายรูปสักหน่อยเอาภรรยามาตรงนี้เออ
เออ เออ มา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 ทางนี้
ค่ะ
เออ
อืมมา
มานั่งกันมาทางไหนมา
มา
มาเข้ามาละกัน.